สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนนี่พี่น้อง อ้นก็เมื่อบ้านก็ซื้อขนมอันนี้พี่น้อง มาผากเนาะพ่อแม่ลูกหลานแล้วก็เป็นข้าวจี่เนาะพ่อแม่เพิ่นก็มักกินพี่น้องอันนี้สิเป็นข้าวจี่ปาเต้เด้อพี่น้องเด้อนี่ เสียไปใส่รถเมียนพี่น้องนี่ เอ้ ของผากของต้อนให้พ่อกับแม่ ไปนะก่อนพี่น้องเอาไปปะไว้ก่อนเนาะเพราะว่ายังบ่ทันได้ไป ง่ายพี่น้อง ยังท่าซะน้อยพี่น้องเพราะว่าซะน้อยเพิ่นยังไปอันเวียกไปธุระเพิ่นอยู่ ซะน้อยซะน้อยมาเพิ่นแหละแล้วก็ พากันเดินทางไปเนาะพี่น้องเนาะ ไปกลับมา ถ้าว่าเพิ่นยังไปเลย เพิ่นยังสิเลาะเที่ยวเลาะหยังบางทีอ้นก็สิลงในอันแยกอันสิเข้าเมื่อก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ให้เพิ่นไปเที่ยวไปหยังแหละ ให้เพิ่น นำไปนำหลังหั้นนะถ้าเพิ่นสินำพี่น้องเพิ่นบ่นำอ้นก็ สินอนกับแม่จักคืนหนึ่งอ้นจะสิกลับมาเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งก่อนพี่น้อง เบิ่งสถานการณ์ก่อน ลมหนาวพี่น้องเอ้ย
เอา
สบายดีป้า
สบายดีพี่น้อง
เอาสวัสดีเอา
มากินซั่วไก่นะพี่น้องเนาะ
เอา สบายดีเด้อพี่น้องสบายดี
มากินปลาลูก โอ้ยหนาวมื้อนี้หนาวลมอากาศพี่น้องป้าต้องกินก่อน
มาตู้ของมาบัวขึ้นมาเย็นเหรอ
มันมืดแล้ว
เปิดไพ่บ่ได้บ่
มันสิอันน่ะ มันสิมืดมันสินั่นนะ
เปิดได้ กินอยู่ในเรือนพี่น้อง อ้ำ แห้งอยู่ได้
เออใส่ถุงเดียวเออ พี่ขาวแล้วแล้วไปเอาใบนะแม่เด้อ
เอามาตำตำโหลดตำเอามือหยองใส่น้ำตำโหลดมันอันนั้น
ตำเนี่ยมันกบมันมีเพชรอันน่ะ
เอาเลย
เอามือหย่องเอา หย่องคือนางมันหย่องง่าย
เอา เอา
จานเลยจาน
บ่จะเอาอีก
อืม
อืม เอาละ อยากเขา อยากกินข้าวแต่เช้า อ้ำบ่อยากบ่อยากกินต้มไก่ ย่านมันอันนั้น
อืม
คือโดงปลาโดงปลาหยังเขาบ่ให้กินต้ม ไก่ กินปลา เนาะ อ้ำ แซ่บเด้แซ่บเด้แซ่บเด้ แซ่บเด้
เดี๋ยวมาพ่อเบิ่งน้องพ่อพ่อเด้อ อย่าลิ้นลายเห็นบ่ อากาศหนาวไปนุ่งเสื้อกันหนาวแน่ให้มันอบอุ่นร่างกายนี่ยินบอก แม่บอกให้นุ่งเสื้อกันหนาวแต่เช้าบ่นุ่ง
อันนี้อันนี้ อันนี้วันนี่นี่นี่เอาไป มามาบ่นี่
คือว่าเพิ่นแล่นว่าวเฮ็ดนำว่าวมาก็ฮ้องพี่น้อง
เอาอันนี้เอา เอานี่
พาลูก
นี่ของอันนี้เนาะ
อืม เอาให้ลูก
บอกมันมีหมกเพชรมันมีเพชร
ก็บอกคือมีหลายการกลับมา อืม
นี่ของอันนี้นี่ มันจะยากเลยอันนี้ ไปนี่เอาเอาลูกนี่ ใหญ่จะหน่อยเด้อก่อนโตเด้อ คือลายลูก นี่เอา
พาใส่ดูๆเลย
อืม อ้ำแซ่บเด้อ อย่าท่วงอย่าท่วงอย่าท่วง
ร่วงลูก
อย่าท่วง ก็ดีแล้ว อืมเอาลูก อืม มีลูกก็จะเลี้ยงน้องเลยให้มันดีที่สุด เอาเลยตั้งใจเอาเลยตั้งใจเลี้ยงเลย ยามเจ็บแห้งเนี่ยเป็นแทนน้องเลย ทั้งชีวิตเนี่ยให้ลูกว่ายกให้ลูกเลย ให้เป็นแบบนี้ให้กันนะ ให้ลูก อืม จับลูก กินเลยอุ้มกันอีกได้เฮา ตลอดได้เฮาเนาะไม่รู้ รอตักดง มาแล้วจนไข่อีก
เอาเครื่องไปไว้พี่น้องเออ ไปผ่าตาน้อย
ซีเวรอรอลินก่อนแล้วจะเริ่ม อ่ะ
ยังบ่ฮู้ว่าจะได้ไปหรือบ่มีแต่ ข่อยสิลงเลยข่อยสิลัดรถเข้า
อืม อืม
มื้อข่อยสิลงมาเลย
อืม เนื้อของโลก ไม่ได้หรอก กินลกมาอีกเลยพวกออกไปแล้ว ไปไปแล้วลูก มันอารมณ์เนี่ยมันสบายอะไร อุ่นเนี่ย นอนเล่นห้อง อ้ำ
อืม
เนาะ
มันก็ลุ
ไป ลมตีนะตากลม
เอาไปสิต้นหน่อยมันลมมันหนาว อยู่ในเฮือนเลย บอลมันจะออกมาตากร้ายลมอยู่ในนอกค่ะ ล้างมือล้างตีนให้มันสะอาด
นอนเล่นอยู่ห้อง
อืม
เฮ็ดบ้าวหลักทงดอกทงยางไปหาเฮ็ดบ้าว
นุ่ง เสือแขนยาว เนี่ยบอก
อืม อืมย่างลวกหมี่เอาลวกหมี่หัวไข่ต้มไข่เอา ไปโลดเมื่อมาหลีมือ อืม แซ่บเด้ แซ่บเด้ ไม่ลูกไม่ ลมจะบวงลูกลมจะบวง เจ้าจะมาเสือกก่อนกันเป็นแบบนี้นะ
กินบ่พอ
กินกินไรเลยอยากเข้า ไม่ใช่กินหวาน เออ มัม ไปลมจะลมบวง ต้มหมูหยองแบบก่อน
อืม หมูยอง
หมูหยอง เอ้ยมาบอกบอกบอก เนี่ยกินปลาเผ็ดตุ่มเผ็ดตุ่ม
ปลา
ไก่
เอาใส่
เออ จะดื้อลายดื้อละเจ็บตัวเจ้าจะดื้อ มาแม่มาแม่แม่แม่มาแม่ ว่าตำมันนะตำเหลี่ยมเด้อ เฮ้ยโดโดเอา เอา
ลูกนึงก็ได้อยู่ดอก เอาแรงๆอยู่
อ้ำ
คือหมูยอหมูยอมาไว้ป้อน
ไปบอกไปอย่างจะบ่วงลากบ่วงล้มบ่วงเจ็บ มาเยอะมาเยอะ ไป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 ลงบ่วงได้เลย อ้ำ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  อ้ำบักอ้วน
น้ำ คุณหมอ
เป็นเด็กตาบ่เลย
กินน้ำ
นะ เอาเห็นบอกเห็นบอกเห็นบอก อ่ะเดี๋ยวเอาเอาเอา
มามา เออ
เอานี่ เอาดิ อันนี้ต่อไอ้
นี่นี่นี่
นี่นี่ต่อ นี่ไอ้เนี่ยเอามา
โอเคพี่น้องคลิปนี้อ้นกับศิลาไปก่อนพี่น้องพ่อกับคลิปหน้าจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้องนะ
บาย เอาไว้ไว้